อ่ะ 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 เร็ว เล่นกับกล้องหน่อย ปังปัง อ่ะอ่ะ <laughs> ปิงปอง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 มา นั่น ไปทางไหนเนาะบัดเนี่ย มา ขี้ดื้อเลยครับเนี่ยเร็วเร็วเร็ว หนูก็โตเป็นสาวแล้วเร็วเร็วเร็ว มานี่ออกมานี่ออกมาเลยออกมาเลยเอ้ามาเล่นโทรศัพท์ เอ้าเอาเร็วเร็วเร็วอ่ะ มา สวัสดีก่อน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  ไปเข้ากรงไปเข้ากรงมาเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ปิงปองขี้แล้วนะเอ๊ะ มา ขี้แล้ว เอ๊ะแล้วเอ๊ะ มาเร็วเร็วเร็ว เข้ากรงเลยเข้ากรงเข้ากรง เข้าไป เข้าไปนอนในกรงเข้าไปนอนในกรงเลย ครับเบิ้งที่บอกเข้ากรงให้เบิ้งได้ครับ เออนี่ อ่า น้องเอ๋สวัสดีพี่นะครับ
เดี๋ยวค่ะ
เมื่อนี้ให้ยังครับเมื่อนี้
แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้โอ้หน่อไม้ได้ไหมใส่ครับ
หน่อไม้อยู่แม่เอามาให้
ครับ
หน่อไม้ถุง หน่อไม้ไรคนตุ่มไว้
หน่อไม้ถุงครับหน่อไม้ไรครับ แจ่วปลาแดกปลากระป๋องข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ทำยังไงให้ เอฟ ซี บ้างเนี่ย ป้าดแซ่บบ่ครับ
ค่ะ
สุดยอดครับ แซ่บพวกเรา ครับ มาพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันเด้อ เดี๋ยวถ่ายจังน้อยตั้งกล้องมันครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมา มากินข้าวน้ำกันนะ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้
ยังถุงไม่ถุง
หน่อไม้ถุง
ส่งคนเดียวคนเดียว
แจ่วปลาแดกครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่ มีคลิปใหม่ๆออกไป เบิ่งคลิปได้ก็จะไปแจ้งเตือน เอฟ ซี ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆซุเบิ่งซุมื้อ น้ำใหม่ครับ น้ำใหม่ไม่แต่บึงกาฬ แซ่บเลยครับ แจ่วปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปากกา พูดนะ มันแซ่บหลายใช่ปะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มามา อาหารบ้านเฮา แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ปลากระป๋องอาหารชั้นดีนะครับ ออกบ้านมาเลย เมื่อวานนี่ร้อยออกไปไปซื้อปลากระป๋องพี่น้อง มาไปซื้อน้องบดซื้อลูกซื้อเต้ากิน แซ่บครับ แซ่บป่ะครับ น้องใหม่ร้ายครับอยู่บึงกาฬ ก็ไปหาบ่เฮ้ยน้องใหม่อย่าง
ทำไมไร
น้องใหม่ไรหาที่สวนครับ เดี๋ยวปลาอย่างละ มันบอก มันเป็นเหวเป็นเขาเนาะ เป็นภู น้องใหม่มันบ่อึดพี่น้อง อยู่บ้าน บ้านยายตาดำ ของปลาหลาย เดี๋ยวแก้สวนอย่างนี้พี่น้อง สร้างอุทิศส่งไปกี่อย่างแล้ว
อืม
นี่ยังมายกปัวเด้อ ของสิขึ้นเด้อ ครับ อยากไปทำบุญพี่น้อง
ไม่ยาก
ญาติครับอยากไปทำบุญทั้งสมุทรสาครทั้ง มหาชัยทั้งอยุธยาครับ น้ำวัดน้ำวาไปปล่อยนกปล่อยปลาไหลไป
อยากโควิด
อืม เทิงย่าน
อยากเมื่อบ้านก็ยาก
แก้วปลาแดก สีแม่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวนกเขากับมวน
มันต้มหมด ทำไมมันต้มหมดเนาะ ต้ม
ต้มตับ ต้มตับไก่ ให้น้องบดมื้อเช้าเนี่ย
แซ่บอยู่
แซ่บปะ
เป็นคนต้ม นัวดี มันไม่กินข้าว
พี่น้องถามลุงชายว่าอยากได้เมียเราไปไหม
อยากได้บ่
ลุงชายบอกว่า ผมเรียนมหาลัยคุณพ่อท่านโอ้ ผมคือจะมีลูกเรียนมหาลัยเถอะเนาะบัดนี้
ต้มมาของมัน
เดี๋ยวให้ลูกเรียนจบก่อน พอเสียเมีย ครับ
ไปเรียนเล่า เดี๋ยวผมกับไปเรียนเล่าด้วยก็
เด็กน้อยซุมื้อต้องเรียนหนังสือซุมื้อนี่พี่น้อง ยามพ่อแม่มีเงินส่งเรียนก็ต้องเรียนครับ ลูกเต้าก็ได้ สมัยก่อนนี่ พ่อแม่มีเงินส่งเรียนพ่อ เห็นหมู่ลูกเขาเจ้าไปเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่เพิ่นเขาเจ้ามาจากลิเบียซาอุเนาะ ส่งลูกเรียนพึบๆสร้างอุดนี่แล่นไปลี้อยู่นำป่าหัวบ่ได้พี่น้องสมัยก่อน บ่มีเงินเนาะ เด็กวัดเด้เนี่ย ผมอ่ะ เป็นนักต่อสู้ชีวิตเด้อครับ
อืม
เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้สำเร็จ เฮ็ดบ่สำเร็จบ่ต้องเฮ็ด สร้างว่าเป็นจั่งซั้น ครับ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้ได้เฮ็ดสำเร็จ บ่เคยไปนั่งแบแบมือขอ ขอเงินกับผู้ใด สู้ด้วยลำแข้งเจ้าของ สองมือสองแขนไม่ซ้ำกัน สมองคน แต่ว่าสมองคนที่ซ้ำกันบ่ท่าน โอ้เฮ้ยลองใหม่ ใส่ผักกระแยงนี่เอาผักกระแยงไม่ใส่เถ่า น้าเผิงซื้อมา แม่นบ่ ผักกระแยงที่น้าเผิงซื้อให้ครับ อืม หอมน้ำมันอ่อนๆครับ บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำใหม่ไปก็ได้ไหม เอาซอสออกด้วยเถอะ เอาซอสออกเอาซอสออกเฮ็ดโลโก้ ขออภัยครับกินไปครึ่งนึงแล้ว ครับ มือบ้านไปใส่ของมือบ้านเนี่ย น้องเอ๋
ไปหาซื้อเขามาไว้จ้ะ
มือนี่ไปใส่มือนี่
มื้อนี้ก็ บ้าน
ฮะ
บ้านเราบ่ไปไสแล้ว
บริเทศโลกไก่
เฮ็ดแล้วเด้
ครับ เห็นโลกไก่เบิดมือครับหมดแล้วครับแล้วแล้วครับพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้เล่าไก่ครับ ไก่กับมีแต่ตัวแพงครับคู่หนึ่งคู่เป็นหมื่นๆไก่แก่สวยงามครับ แพงอีหลีไก่พี่น้อง โอ้ถึงหอนพี่น้องเนื้อสัตว์ออกแล้วผม หอนแห้ง ตื่นเช้ากันมากะ จังไม่ยากอีหยังดอก ยังอย่างปอกๆมันหรอ โอ้ น้ำฉุกเฉินใส่ได้เด้อพี่น้องปลากระป๋องนี่ นี่ แต่เป็นเล็กน้อยเนาะ เรื่องโรงเรียนมาเนาะ ขอเงินแม่ไปซื้อปลากระป๋องพี่น้องโอ้ยได้กินปลากระป๋องวันคักหลายเด้อเนี่ย บ่ตายน้ำปลากระป๋องไหนสั่งบุญ ปลากระป๋องกับเขาวัด เขาก้นบาท สมัยก่อนเนี่ย มุ่นนี่ฮู้จักเขาก้นบาทจังบ่บุญนี่ ฮู้บ่ครับ
โอ้ยยังอยู่หน้าวัดเด้อ
อยู่หน้าวัดฮู้จักบ่เขาก้นบาท ครับ เขาก้นบาตรคือเขา เวลาพอออกไม่ออกเพิ่นไปอั่น เพลแล้วจังหันแล้วเนาะ เขามันเหลือแล้ว เขาก็เอาเงินไปใส่เอาทีละห้าบาท สามบาท ครับ ขอเขาวัด ไงน้ำเขาก้นบาตรได้กี่ สุดยอด ชีวิตสร้างบุญ ต่อสู้ชีวิตดีๆ สมัยสมัยนี่ว่าเด็กน้อยพ่อแม่หายไปให้แล้ว มันสิมีแม่มันหยังเนาะสมัยเนี่ย แต่บ่ทอพ่อแม่มันบ่จุงสิเด้ เด็กน้อย มันผู้ใดมีมาน้ำกับ นั่นน่ะเนาะ ว่ามาใจให้วะ กิน มาหลายเลยพี่น้องตั้งอุดกันเลย ก็ อย่าลืมกดติดตาม นะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ กดติดตามครับกดกระดิ่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสวัสดีครับ